ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จ
ในรูปแบบของ AV นะครับนะ พอที่จะหายใจไม่ทันก็
ชูมือขวานะครับซ้ายก็ได้ พี่เบียร์นี่เป็นรุ่นพิเศษนะครับก็คือ ระวังชนะ
Are you ready? พร้อมหรือยัง มาไม่ได้อีกแล้วเกินขุนด่านนะที่นครนายกครับนะ
กำลังปล่อยตัว
Go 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 ให้กำลังใจครับ
นี่ครับผิดพลาดนะครับผิดพลาด
AV พีเบีย AV 4 4 ครับ ดูใจครับ
ของเมืองไทยปล่อยตัวออกไปด้านซ้าย
ต่อไปนักกีฬา AV 35นะครับ อีก 5 นาทีจะปล่อยโอ้โห AV 35คุณผู้ชมครับ หญิงหรือชายนะครับ เราไปด้วยกันครับหนุ่มหล่อสาวสวยวันนี้ ดูครับผู้ชมครับดูครับโอ้โหนะครับนะ ตอนนี้ AV 35 น่าจะ รู้สึกอย่างไรเช้าๆวันอาทิตย์นี้ให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับโต้กลับกันจริงครับ ท่านผู้ชมครับดูครับ บรรยากาศในการปล่อยตัวนักกีฬาจักรยานครับ ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ ระหว่างพระราชทานพร้อมกับนะครับ ถ้วยพระราชทานนะครับ